กรุงเทพมหานครที่น่าอยู่ไม่ใช่แค่เฉพาะสำหรับในบ้านเราเท่านั้นคุณผู้ชมคะนิตยสาร Time Out ค่ะได้ทำสำรวจมาว่าเด็ก
ครับ
Gen Z ทั่วโลกเลยนะคะ
ทั่วโลกนะย้ำว่าทั่วโลกนะ
ทั่วโลกนะเขามีความใฝ่ฝันว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยครองใจเป็นอันดับหนึ่งของ Gen Z ทั่วโลก
โอ
แสดง้ว่ากรุงเทพมหานครของเรานี่
มันต้องมีดีอะไรแน่ๆ
มีความน่าสนใจ สำหรับเด็ก Gen Z มากๆที่เขาสะท้อนถึงทั้งเสน่ห์ความคึกคักแล้วก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยนะคะไปสำรวจมาไม่ใช่น้อยนะคะประมาณ 18,000 กว่าตัวกว่าคนนะเป็นตัวอย่างในการไปสำรวจเนี่ยนะคะซึ่งทางท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณศศิการวัฒนจันทร์เปิดเผยว่านิตยสาร
ครับ
Time Out ซึ่งเป็นนิตยสารชั้นนำทางด้านโรงแรมการท่องเที่ยวและการบันเทิงนะคะก็ได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นคนรุ่นใหม่ Gen Z 18,500 คนที่อาศัยในมหานครทั่วโลกโดยกรุงเทพมหานครได้รับการโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกจากมุมมองของเด็ก
โอ้โห
Gen Z
โอ
เด็ก Gen Z ก็จะเป็นเด็กที่
้ ไม่ใช่รุ่นเรา
เฮ้ยเรามันอัลฟาแล้วเพื่อน <laughs> ผลสำรวจ 84% ของคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพระบุว่ามีความสุขพร้อมชี้ว่าค่าครองชีพเนี่ยไม่สูงค่ะเทียบกับคุณภาพชีวิตแล้วกทมเนี่ยยังเป็นเมืองที่เอื้อต่อการพบปะผู้คนใหม่ๆทั้งชาวต่างชาติคนไทยที่เป็นมิตรและพร้อมช่วยเหลือเสมอนะคะแล้วก็ยังมีจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ติดอันดับ 18 เมืองน่าอยู่ก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตที่น่าพึงพอใจในหลายมิติของประเทศไทยเราค่ะ
สำหรับการจัดอันดับของนิตยสาร Time Out นะคุณผู้ชมมี 20 อันดับด้วยกัน กรุงเทพเนี่ยคว้าอันดับหนึ่งสูงที่สุดนะครับทิ้งห่างเมืองใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยในเอเชียเนี่ยอย่างเซี่ยงไฮ้อยู่อันดับ 10 นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปักกิ่งอันดับที่ 12 โตเกียวที่หลายคนโดยเฉพาะคนไทยใฝ่ฝันอยู่อันดับที่ 14 นะครับในมุมมองของคน Gen Z นะครับ
อื
ผลการสำรวจครั้งนี้ถือว่าตอกย้ำนะครับว่าเมืองไทยของเราโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยเสน่ห์ความคึกคักแล้วก็ความหลากหลายทางโอกาสเหมาะกับการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่แล้วก็สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์แล้วก็ครองใจคนทั่วโลกจริงๆโอ้โหน่าดีใจแทนนะคุณหน่อยแน่นะ
ม ใช่เพราะว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะคะคือใช้คำว่าไม่ใช่แค่เกียรติของคนกรุงเทพเท่านั้นแต่ว่าสะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทยโดยรวมเลยค่ะ
ครับ
โดยรัฐบาลจะเดินหน้าสร้างเมืองที่น่าอยู่และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ประเทศไทยครองใจคนรุ่นใหม่และเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกโอ้เห็นภาพของการเฉลิมฉลองแบบนี้แล้วนะคะก็อยากให้เศรษฐกิจของเรากลับมาคึกคักนะคะ
ใช่การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีนี้นี่มันแอบจะซบเซากันลงไปพอสมควรทีเดียวก็ภาวนาว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้การท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันกระตุ้นกระเตื้องได้มากขึ้นมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูงานดีๆกันหน่อยนะครับเช้าวันนี้มีการจัดงานครบรอบ 84 ปีกรมการศาสนาก็มีการจัดงานวันศาสนูปถัมภ์ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการสืบสานภารกิจทำนุบำรุงศาสนาและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืนนะครับเช้าวันนี้นะครับทางกรมการศาสนาโดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดงานวันศาสนูปถัมภ์ประจำปี 2568 จัดขึ้นที่ห้องประชุมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีคุณประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกับมีคุณชัยพลสุขเอี่ยมครับอธิบดีกรมการศาสนาพร้อมกับผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนองค์การศาสนาอดีตผู้บริหารเหล่าข้าราชการเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนาและพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานต่างๆนะครับเป็นผู้แทนจาก ภาคเอกชนรวมทั้งบมจ.อสมทของเราก็ไปร่วมแสดงความยินดีนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ
ค่ะ
84 ปีกรมการศาสนาและก็มีการสมทบทุนกองสวัสดิการนะครับกรมการศาสนาเพื่อส่งมอบองค์กรสาธารณกุศลต่อไปด้วยนะครับโดยคุณชัยพลก็กล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมการศาสนาได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านศาสนาเพื่อสร้างความสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนด้วยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูและก็ซิกรวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในเด็กและเยาวชนด้วยมีโครงการมากมายเลยครับที่กรมการศาสนาทำไม่ว่าจะเป็นโครงการประกวดบรรยายธรรมแล้วก็สวดโอเอวิหารรายทั่วประเทศคือการประกวดครั้งนี้เนี่ยมันกลายเป็นไวรัลไงคุณหน่อยแน่นี่ไงน้องกีตาร์
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
ถูกต้องรวมทั้งมีการส่งเสริมนะครับนำทุนทางศาสนาและวัฒนธรรมรวมถึงความเชื่อความศรัทธามาเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมการศาสนากันหน่อยนะครับ
เป็นการผลัดใบใหม่นะครับในการส่งต่อนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ในอนาคตนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความเจริญเติบโตนะครับในช่วงที่มาบริหารจัดการเนี่ยเรากรมศาสนามีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลายด้านนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมที่เราจะเน้นใน 5 ด้านนั่นก็คือเรื่องของการเทิดทูนสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับเช่นเรื่องของการ ชุมชนหนึ่งคนหนึ่งความดีการจัดทำหนังสือครอบครัวปู่กำแดงนะซึ่งเป็นการ ใช้หลักธรรมในการที่จะมาสั่งสอนนะครับในการที่จะเทิดทูนสถาบันของเรานะครับ และก็ที่สำคัญก็คือการสร้างรากฐานเศรษฐกิจในการที่จะฟื้นฟูนะครับวิถีชีวิตและการสร้างรายได้จากทุนวิถีศาสนาครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการสืบทอดพุทธศาสนาแล้วก็ที่สำคัญคือการเรียกความเชื่อมั่นในวงการของพุทธศาสนากลับคืนมาด้วยนะคะไปดูเรื่องการท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะเดี๋ยวนี้เชื่อว่าหลายคนเวลาไปอยากสัมผัสความเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะสีเขียวๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีพลังสดชื่นมากขึ้นไปดูจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของทับปุดค่ะในพังงาดูภาพเหนือมุมสูง สวยกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้แล้วเป็นลักษณะเหมือนรีสอร์ทใช่ไหมคะบางคนบอกอุ้ยอย่างนี้ต้องแบบ
อ่าฮะ
ไปพักถึงจะสามารถเข้าไปชมได้หรือไม่นะบอกเลยนะคะว่าเข้าไปที่นี่ได้ฟรีเลยในการที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปชมลานจามจุรีเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของบ่อแสนวิลล่าแอนด์สปา
โอ้นี่ไงต้นจามจุรี
แลนด์มาร์คในจังหวัดพังงาไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะนี่คือลานจามจุรีมุมกว้างอ่ะยังเห็นเยอะขนาดนี้ถ้าเราไป้อยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะโอบ
โอ
อุ้มเราให้อยู่กับแบบต้นไม้เขียวๆเนี่ยมันมีความสุขนะคะที่นี่ค่ะเป็นลานจามจุรีภายในพื้นที่บ่อแสนวิลล่าแอนด์สปาแล้วตอนนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลค่ะเนื่องจากว่าความร่มรื่นของต้นจามจุรีที่สูงใหญ่บนผืนหญ้าสีเขียวสดที่สร้างความประทับใจ
โอ้สวยจัง
มีคนไปถ่ายรูปนี่ค่ะไปเช็คอินไปแชะภาพนะคะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีโดยลานจามจุรีอยู่ในพื้นที่โล่งในรีสอร์ทของอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาเป็นพื้นที่สีเขียวติดภูเขารีสอร์ทเนี่ยเขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ฟรี
ครับ อืม
ไม่ต้องมาเข้าพักก็สามารถเข้ามาปิกนิกมาถ่ายภาพมาเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติที่สงบร่มเย็นเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยโอ้โหเนี่ย
โอ้เหรอ นี่ถือว่าเป็นความใจกว้างของเจ้าของที่มากนะปกติเวลาสถานที่ที่มัน กำลังเป็นที่นิยมเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนอำเภอไหนก็ตามเนี่ยเวลาเข้าไปแบบนี้เนี่ยคืออย่างน้อยมันจะต้องมีค่าเข้าเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะ20
โห ค่ะ
บาท50 บาทต้องมีอะแต่ว่าที่นี่เนี่ยโอ้ใจกว้างมากนะให้เข้าไปชมฟรีๆไปถ่ายภาพไปปิกนิก
อ่า ใช่
เอาอาหารไปนั่งกินกันได้
คือ
ครอบครัวไปสังสรรค์กันได้
อันนี้อาจจะ
แหมน่ารักจริงๆ
เรื่องเงื่อนไขในดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าเขาบอกว่าช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นเพราะว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นนะมีการบริการนำเที่ยวคืออย่างน้อยเนี่ยเราไปถึงตรงนั้นน่ะเชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยมันต้องมีน้ำสักแก้วนึง <laughs> มีแบบว่าน้ำสักขวดหนึ่งอะไรให้เป็นแบบใช่ไหมแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้
อ๋อครับครับครับ เมื่อกี้ผมเห็นราคาเขาเขียนนะ เออ ใช่ มันก็จะมีร้านค้าเป็นพวกน้ำชากาแฟใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าราคาเครื่องดื่มเนี่ยเริ่มต้นไม่แพงเลยนะ 29 บาท
มีสินค้าชุมชน ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ อ๋อก็
ถูกมากนะ
เราไปถ่ายรูปอะเราเอาเสื่อไปปูนั่งเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ เออสวยมาก
แล้วก็ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์กันนะคะตอนนี้ทางภาครัฐและเอกชนค่ะเตรียมผลักดันให้ลานจามจุรีเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอทับปุดค่ะ
ครับ
วางแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวให้สอดรับกับจุดท่องเที่ยวอื่นๆควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในระยะยาวโอ้ที่ดีๆแบบนี้เก็บเอาไว้เสียดายแย่
คุณนึกออกไหมที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เขามีต้นจามจุรียักษ์อ่ะ
เอาของดีๆมาโชว์ ค่ะ
อันนั้นมีแค่ต้นเดียวนะ
อันนี้มีเป็นลาน
ต้นเดียวเนี่ยยังทำให้คนเนี่ยโหแห่กันไปแบบโหเป็นหมื่นเป็นพันคนอ่ะ
แห่ไปดู ค่ะ
แล้วคุณคิดดูที่ทับปุด
ทับปุด
มากันเป็นสวนเลยอ่ะเป็นร้อยร้อยต้นเลยอ่ะอยู่ที่ไหน
บอกอีกทีหนึ่งบ่อแสนวิลล่าแอนด์สปาในอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา
โอ้โหรับรองว่าใครไปเนี่ยประทับใจในความสวยงามในความร่มรื่นของต้นจามจุรีอย่างแน่นอน
ค่ะ